บทที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง หัวหน้าตาเดียว พื้นที่มอนสเตอร์เลเวล สิบห้า หนองน้ำเงียบ หัวหน้า เราจะไปไหนครับ พี่เฟิง ทำไมไม่มีฝูงฮิปโปหนองน้ำตอนนี้ล่ะครับ แบล็กกี้และลอลลี่สโนว์ตามซื่อเฟิงมาตลอด เคลื่อนเข้าไปลึกในหนองน้ำเงียบ พวกเขาไม่สามารถเดาได้ว่าซื่อเฟิงตั้งใจจะทดสอบ Star of Light กับมอนสเตอร์ประเภทไหน Star of Light มีคูลดาวน์ครึ่งชั่วโมง การใช้มันกับมอนสเตอร์ธรรมดาเลเวล สิบห้า เพียงกลุ่มเดียวจะเป็นการสูญเสียอย่างมาก ตอนนี้เราจะไปที่ที่มีมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งและมากกว่านี้ ซื่อเฟิงอธิบาย แม้แต่จิ้งจอกหนองน้ำ Rare Elite เลเวล สิบเจ็ด ก็ยังตายได้อย่างง่ายดาย เห็นได้ชัดว่าความเสียหายของแบล็กกี้สูงขึ้นมากแค่ไหน ไม่ต้องพูดถึงสกิลอย่าง Star of Light สกิลนี้อาจฆ่าฮิปโปหนองน้ำเลเวล สิบห้า ที่มี เอช พี เพียง สองพัน แต่ละตัวในหนึ่งดีเดียว นั่นจะไม่แสดงพลังที่แท้จริงของ Star of Light ได้อย่างเหมาะสม เมื่อเห็นศักยภาพเต็มของสกิลเท่านั้น ซื่อเฟิงจึงจะตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ จากนั้นเขาจะให้แบล็กกี้นำคนอื่นไปยังพื้นที่มอนสเตอร์เลเวลสูงที่เหมาะสมที่สุดเพื่อเลเวลอัพ ด้วยวิธีนั้นไม่ว่าจะเป็น Martial Union หรือ Underworld ทั้งสองก็ไม่สามารถตามหาแบล็กกี้และคนอื่นได้ ไม่ต้องพูดถึงการล้อมพวกเขาด้วย ภายใต้การนำของซื่อเฟิง หลังจากที่ทั้งสามคนไปถึงพื้นที่การกลางของหนองน้ำเงียบ พวกเขาค้นพบหนองน้ำใหญ่ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ รอบๆมีแรดหนองน้ำเลเวล สิบห้า รวมทั้งหมด ห้า กลุ่ม บางครั้งพวกเขาเห็นแรดสองเขา Elite เลเวล สิบเจ็ด ยังมีเกาะเล็กๆตั้งอยู่ตรงกลางหนองน้ำใหญ่นี้ และมีร่างยักษ์นอนราบอยู่บนเกาะนี้ ร่างยักษ์นี้คือ แรดสูงสองชั้น จากระยะไกล ทั้งสามคนสามารถมองเห็นข้อมูลของแรดใหญ่นี้ได้เล็กน้อย มันคือมอนสเตอร์ ชื่อหัวหน้าแรดตาเดียว หัวหน้า นี่มันไม่อันตรายเกินไปหรือเปล่าครับ เมื่อเห็นแรดเลเวล ยี่สิบ จำนวนมากรวมตัวกัน แบล็กกี้รู้สึกว่าความมั่นใจของเขาหวั่นไหว แรดหนองน้ำ มอนสเตอร์ธรรมดา เลเวล ยี่สิบ แรดสองเขา มอนสเตอร์ Elite เลเวล ยี่สิบ เอช พี หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ทับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย หัวหน้าแรดตาเดียว มอนสเตอร์ Special Elite เลเวล ยี่สิบ เอช พี ห้าหมื่น ทับ ห้าหมื่น มอนสเตอร์ธรรมดายังพอได้อย่างไรก็ตาม การไปปะทะกับมอนสเตอร์ Elite จะเป็นอันตรายมาก ไม่ต้องพูดถึง Special Elite แม้ว่าซื่อเฟิงจะทรงพลังมากและการเคลื่อนไหวของเขาจะคล่องแคล่วมาก เมื่อถูกมอนสเตอร์จำนวนมากล้อมรอบ เขาก็ยังต้องเผชิญกับความตาย ที่นี่เท่านั้นที่ Star of Light จะแสดงพลังที่แท้จริงได้ ผมจะหาทางล่อมอนสเตอร์มากขึ้น ดังนั้นเลือกเวลาที่จะร่ายเวทมนต์อย่างระมัดระวัง ซื่อเฟิงสำรวจสภาพแวดล้อม จิตใจของเขาวางแผนเส้นทาง หัวหน้า นี่มันอันตรายเกินไป ในกรณีที่เราตายมันจะเป็นการสูญเสียอย่างมาก ลุลลี่สโนว์คัดค้าน หากผมเปิดใช้สโครนความเร็ว ความเร็วของผมจะเร็วกว่าพวกมัน อย่างไรก็ตาม เมื่อผมล่อพวกมันทั้งหมดมา แบล็กกี้ ผมต้องการให้เธอใช้ Guardian of Light กับผม จากนั้นใช้ Star of Light เธอไม่ต้องตกใจ แค่รักษาหัวใจให้สงบ เธอจะไม่เป็นอะไร ซื่อเฟิงพูดพร้อมยิ้มเมื่อเห็นสีหน้าประหม่าของแบล็กกี้ ผมเข้าใจแล้วครับ แบล็กกี้พยักหน้ากดความตื่นตระหนกในใจลง แรดที่แช่อยู่ในหนองน้ำค้นพบผู้บุกรุกอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม เลเวลของซื่อเฟิงต่ำเกินไป เขาเป็นเพียงเลเวล สิบสอง และมีระยะทางอย่างห่างไกลจากเลเวล ยี่สิบ นอกจากนี้ ซื่อเฟิงยังไม่ได้พยายามซ่อนการเคลื่อนไหวของเขาเลย ทำให้มอนสเตอร์ค้นพบเขาได้ง่ายยิ่งขึ้น ไม่นานแรดกว่า ยี่สิบ ตัวลุกขึ้นยืนและพุ่งเข้าหาซื่อเฟิง แม้ว่าหนองน้ำจะไม่ได้ลดความเร็วการเคลื่อนไหวครึ่งหนึ่ง แต่ยังลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ โชคดีที่การลดความเร็วเคลื่อนไหวนี้ มีผลกับแรดด้วย ตอนนี้ที่ซื่อเฟิงใช้สโครนความเร็ว การตามเขาให้ทันเป็นไปไม่ได้ ซื่อเฟิงตามเส้นทางที่เขาวางแผนไว้ก่อนหน้านี้ และวิ่งรอบเกาะกลาง เขาตั้งใจล่อแรดทั้งหมดในหนองน้ำ ยกเว้นตัวที่อยู่บนเกาะกลาง หัวหน้าแรดตาเดียวบนเกาะกลางนี้จัดการได้ยากมาก และจะเป็นการสูญเสียอย่างมากหากเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ดังนั้นซื่อเฟิงจึงไม่มีความตั้งใจจะล่อมันอย่างแน่นอน พี่เฟิง เทคนิคการเคลื่อนไหวของหัวหน้าทรงพลังจริงๆ หากผมอยู่ในตำแหน่งของเขา แรดพวกนั้นคงทำผมเป็นเนื้อป่นไปนานแล้ว ยืนอยู่บนที่สูง แบล็กกี้และโลลลี่สโนดูซื่อเฟิงใช้การเคลื่อนไหว และวิธีการต่างๆเพื่อหลบหลีกการโจมตีจากกลุ่มแรด พวกเขาอดไม่ได้ที่จะเช็ดเหงื่อที่ซึมออกมาที่หน้าผาก จำนวนแรดที่ซื่อเฟิงล่อมาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เขาวิ่งไปได้เพียงครึ่งระยะทาง แต่เขาล่อแรดมากกว่าหนึ่งร้อยตัว ทุกครั้งที่เขาหลบการโจมตี แรดก็จะเฉียดผ่านตัวเขาไปอย่างเสี่ยงอันตราย อย่างไรก็ตามหลังจากเห็นฉากนี้ซ้ำๆหลายครั้ง แบล็กกี้และโลลี่สโนว์ค้นพบว่า ซื่อเฟิงหลบสำเร็จทุกครั้ง เขาจะหลบการโจมตีในมิลลิวินาทีสุดท้ายเสมอ เขาพึ่งพาเทคนิคล้วนๆ และไม่มีแต่เศษเสี้ยวของความโชคดีหรือความบังเอิญใดๆเลย แบล็กกี้และโลลี่สโนว์ทั้งสองจดจำฉากนี้ไว้ในใจลึกๆ ตั้งใจจะเรียนรู้จากซื่อเฟิงในอนาคต ด้วยผู้เชี่ยวชาญอย่างซื่อเฟิงที่สาธิตการเคลื่อนไหวพวกเขา ก็ไม่ต้องใช้เวลาค่อยๆสำรวจเทคนิคเหล่านี้ หลังจากดูเพียงสักครู่ ทั้งสองก็ได้รับประโยชน์อย่างมาก พวกเขาอดไม่ได้ที่จะปรารถนาที่จะลองใช้เทคนิคการหลบเหล่านี้ทันที เมื่อซื่อเฟิงคิดว่าทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของเขาแล้ว แรดสองเขา elite ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันตรงหน้าซื่อเฟิง พุ่งเข้าหาเขา แม้ว่าซื่อเฟิงจะใช้ parry เพื่อป้องกันการโจมตีนี้ ตัวเขาทั้งหมดก็ยังถูกส่งออกไปไกล ด้วยโชคร้าย เขาตกลงบนขอบของเกาะกลางทำให้หัวหน้าแรดตาเดียวตื่นตัว เมื่อเปรียบเทียบกับแรดตัวอื่น หัวหน้าแรดตาเดียวนี้มีความเร็วที่รวดเร็วมาก และแม้แต่หนองน้ำก็ไม่สามารถขัดขวางพลังการชาร์จอันมหาศาลของมันได้ นี่คือ skill ของหัวหน้าแรดตาเดียว Violence Charge แม้แต่ เอ็ม ที Level ยี่สิบ ก็จะตายทันทีหากเขาของตาเดียวโจมตี มาเลย รู้ว่าเขาจะหลบไม่ได้ ซื่อเฟิงเปิดใช้ Defensive Blade จากนั้นใช้ Chop ดาบปฐวีนรกฟาดไปที่เขาของตาเดียว เนื่องจากเอฟเฟกต์การป้องกันแบบสมบูรณ์ของ Defensive Blade ซื่อเฟิงไม่ถอยหลังแม้แต่นิ้วเดียว แต่กลับมีความเสียหายลบ สามร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏขึ้นเหนือหัว หัวหน้าแรดตาเดียว การป้องกันที่แข็งแกร่งจริงๆ ซื่อเฟิงตกใจ อย่างไรก็ตาม ซื่อเฟิงไม่ได้ตั้งใจที่จะต่อสู้กับหัวหน้าแรดตาเดียวต่อไป ขณะที่ตาเดียวใช้ War Trample ซื่อเฟิงใช้ Silent Step ปรากฏขึ้นด้านหลังแรดหนองน้ำที่ห่างไป สามสิบ หลา หลบหลีกการโจมตีของตาเดียวได้สำเร็จ อ้าตาเดียวโกรธมากขึ้นเมื่อเห็นเป้าหมายหลบไป มันทันทีพุ่งเข้าหาซื่อเฟิง อย่างไรก็ตาม มันไม่ได้ใช้ Violence Charge ครั้งนี้ ดังนั้นความเร็วของมันจึงเร็วกว่าแรดตัวอื่นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แบล็กกี้ใช้ skill หลังจากมาถึงตำแหน่งที่นัดหมาย ซื่อเฟิงหยุดและพูดในแชทปาร์ตี้ แม้ว่าแผนของเขาจะไม่รวมการล่อหัวหน้าแรดตาเดียว แต่แผนก็ยังต้องดำเนินต่อไป เขาเพียงต้องระมัดระวังมากขึ้นเท่านั้น มอบให้ผมได้เลย แบล็กกี้รอคอยด้วยความคาดหวังมานานแล้ว ทันใดนั้น ความเจิดจ้าสีขาวประกายลงบนร่างของซื่อเฟิง นี่คือเอฟเฟกต์ของ skill เพิ่มเติมแรกของเมวิสการ์ด Guardian of Light เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที ซื่อเฟิงได้รับภูมิคุ้มกันต่อความเสียหายเวทมนต์ทั้งหมด เขายังเพลิดเพลิน กับการลดความเสียหายทางกายภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์และการฟื้นฟู เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกวินาที ตามมาซื่อเฟิงเปิดใช้ Life Shield ชั้นสอง เอช พี สูงสุดของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก แรดกว่า สองร้อย ตัวล้อมรอบซื่อเฟิง หากเป็น เอ็ม ที เลเวล ยี่สิบ ยืนแทนที่ซื่อเฟิง เอ็ม ที นั้นคงถูกเหยียบตายไปนานแล้ว อย่างไรก็ตาม ซื่อเฟิงสามารถอดทนได้ ผ่านการหลบหลีก อย่างเดียวซื่อเฟิงสามารถหลบการโจมตีที่ส่งมาหาเขากว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ Guardian of Light ยังฟื้นฟู เอช พี ของเขา ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกวินาที เขาจึงสามารถรักษาชีวิตไว้ได้ เกือบแล้วส่องแสง Star of Light เมื่อแบล็กกี้เห็นมอนสเตอร์ทั้งหมดรวมตัวกัน เขาใช้ skill อีกตัวของเมวิสการ์ด Star of Light หลังจากร่ายคาถาสุดท้าย แบล็กกี้เสีย mana ครึ่งหนึ่งในทันที ทันทีหลังจากนั้นแบล็กกี้ชี้ไม้เท้าของเขาไปที่ท้องฟ้า เมฆดำที่ลอยอยู่บนหนองน้ำใหญ่ ถูกเจาะทะลุและหายไปทันที ท้องฟ้าสั่นสะเทือน และจู่ๆวงเวทมนต์สีขาวยักษ์ขาวนี้ปรากฏขึ้นในท้องฟ้า ส่องแสงลงมาที่แกนกลางของหนองน้ำเงียบ หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้าพลังที่น่ากระครึงครัวของ Star of Light จะถูกปลดปล่อย และซื่อเฟิงจะได้เห็นการ